นี่นะฮะได้ครบแล้วได้ครบแล้ว
หนูถามซิรสชาติเป็นยังไงบ้างนะนี้
ก็ยัง
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมใช่ไหม
อร่อยไหมอร่อยไหมฝั่งนี้อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้คืออะไร
อร่อยอร่อย
เหลือ อ่ะ
ให้ตัวเองเอาเร็วเลย
มันเหลือใช่ไหม
นี่นะโอเค
ครับ
เดี๋ยวคุณก๊อตจิเราลองมาถามความรู้สึกนะของผู้โชคดีเราดีไหมเป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ
อร่อยหวานมากค่ะ
อ๋อให้ชิมเหรอครับ
อร่อยหวานมากนี่นะฮะ
จ้ะฟังดิฉันบ้างเป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
อ้าว
อร่อยครับ
อร่อยค่ะ อร่อยอยู่ต่อหน้าก็ต้องบอกว่าอร่อยแหละเนาะ <laughs> อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆดิฉันชิมแล้วใช่ค่ะ
อร่อยจริงๆนะครับ ลองชิมเลย
ไม่คุณต้องชิมฝั่งเขาเขาต้องชิมฝั่งคุณ
เอาเหรอครับ
แล้วจะได้รู้ว่าของใครอร่อยกว่ากันหมด
จะได้รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ขอแก้ว ขอแก้วหนึ่งขอแก้วหนึ่ง
นี่นะ เราก็จะมีนะฮะ
คุณคะขอแก้วหนึ่ง
อร่อยไหมครับ
ตัวสมูทตี้นะครับที่น้องๆทำนะไปมอบให้กับพี่ๆผู้บริหารนะครับจากทางนมเปรี้ยวดัชมิลด้วยนะครับ นะฮะ
อยากกินก่อนมา
อร่อยว่ะ
เดี๋ยวต้องนี่ถามคนนี้ดีกว่าพี่ก๊อตจิ
จ้ะ
ถามพี่ปุ๊นะฮะพี่ปุ๊ครับ
ค่ะ
ชิมเป็นไงฮะฝีมือน้องๆเยี่ยมเลยอร่อยมากนี่
สมกับที่พี่เลือกมาให้เป็น4พรีเซนเตอร์ของนมเปรี้ยวดัชมิล
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังจริงๆถูกต้องนะคะ
ปั่นสมูทตี้ได้อร่อยมาก นะครับผมโอเคเดี๋ยวเชิญกลับขึ้นไปคุยกันบนเวทีดีกว่านะ
ใช่ค่ะ
ไป
คุณขา
ครับ
ด้านบนด้านบนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวเราเอาสมูทตี้สาดขึ้นไปหมดเลยดีไหม
อย่าอย่างนั้นเลยอย่าอย่างนั้นเลย
ไม่ได้ไม่ได้
อยากกินไหมอยากกินไหม
ได้ครับ
นะก็ จริงๆก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับที่
ใช่
สามารถที่จะซื้อนมเปรี้ยวดัชมิลนะครับรสไหนก็ได้ที่เราชอบแล้วก็ไปทำกินกันที่บ้านได้
ค่ะ ถูกต้องช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะซื้อนมเปรี้ยวดัชมิลเก็บไว้ที่บ้านเนาะเสร็จแล้วก็แช่ไว้ในช่อง freeze นะคะอย่างที่ทำเนาะเสร็จแล้วก็ออกมาแล้วก็ปั่นทานได้แล้วก็วางท็อปปิ้งใดๆก็เป็นอีกหนึ่งเมนูทางเลือกให้กับทุกคนนะคะที่เลือกใช้นมเปรี้ยวดัชมิลกลับไปทำทานที่บ้านได้
ออกยังออกแล้วครับ ครับ
ใช่แล้วนะครับเอาละครับวันนี้นะครับนอกจากความพิเศษเมื่อสักครู่นะครับที่พรีเซนเตอร์ทั้ง4คนของนมเปรี้ยวดัชมิลนะครับก็จะมาทำสมูทตี้ให้คนพิเศษได้ทานแล้วนะครับเรายังมีเกมกันด้วย
ค่ะ จ้ะ ใช่
ต่อไปนี้นะฮะทั้ง4คนเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องมาจับฉลากนะครับผู้โชคดีขึ้นมาเล่นเกมบนเวทีกันด้วยครับคุณก๊อตจิ
ถูกต้องค่ะจะเป็นเกมอะไรนะคะด้านล่างทานสมูทตี้ไปด้วยแล้วชมไปด้วยเนาะว่าจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูแล้วกันนะคะว่าเป็นเกมอะไรบ้าง
ใช่แล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานนะครับนำอุปกรณ์มาสักนิดหนึ่ง นี่นะฮะ
มาเลยจ้ะ อุปกรณ์อยู่ทางด้านไหนคะ
อุปกรณ์อยู่อย่างนี้
อ๋อ
อันนี้คือผู้โชคดีที่เขาจับขึ้นมาต้องเป็นคนเล่นแต่ว่าแต่ละคนก็จะไปประจำทีมของพรีเซนเตอร์ทั้ง4 คนนะ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวแต่ละคนนะคะทั้ง4คนจะจับฉลากขึ้นมานะคะผู้โชคดีนะคะขึ้นมันอยู่ประจำทีมของแต่ละคน
ครับ
ไบรท์1คนวิน1คนดิว1คนและดานิ1คนนะคะผู้โชคดีต้องเป็นคนเล่นเกมนี้เลโอจะสาธิตให้ดูว่าเล่นอย่างไรคุณคะเราจะมีกล่องติดไว้
มี กล่องแบบนี้ข้างในนี้นะครับจะมี
ค่ะ
เป็นลูกบอลนะครับ สีต่างๆทำไมถึงมีหลายสี
จ้ะ มันมีสีต่างๆ เพราะว่าอะไรมันเป็นแบบว่าตัวแทนค่ะคุณขา เป็นตัวแทนของจุลินทรีย์โยเกิร์ตค่ะ ช่วยในการขับถ่ายค่ะ มีวิตามิน B1 B2 นะคะ วิตามิน D นะคะ ช่วยทำให้ผิวสวยสุขภาพดี และแคลเซียมต่างๆ ค่ะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง หลังจากนั้นคุณขายังมีกรดอะมิโนค่ะทำให้ร่างกายมีพลังและพร้อมอยู่เสมอทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในไหนคะ เก่งมาก
นะฮะเรียกว่าจบครบในกล่องหรือว่าขวดเดียวเลยแล้วกัน
ใช่ ถูกต้อง
นะโดยที่เกมนะครับเป็นอย่างนี้นะเราจะมีเวลาให้ผู้โชคดีที่ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ30 วินาที คุณจะต้องส่ายเอวนะครับ ให้ได้แรงที่สุดเพื่อให้ลูกบอลกระเด็นออกมานะใครที่ทำให้ลูกบอลกระเด็นออกมาได้มากที่สุด
จ้ะ ค่ะ
คนนั้นก็จะชนะไป
คุณเลโอจะสาธิตให้ดูแบบน่ารักน่ารักพร้อม 1 2 3คุณขาคุณลืม brief ไปค่ะดิฉัน brief ว่าน่ารักน่ารัก
ไม่ เป็นคนจริงจัง
อยากชนะคุณต้องอยากเลโอ
นี่ ประมาณนี้ ครับ
คุณต้องอยากชนะอยู่แล้วเพราะว่าของรางวัลของเราไม่ธรรมดา
เพราะอะไร เฮ้ย
ผู้ที่อะไรคะ
จะบอกว่าใครขึ้นมาเล่นตรงเนี้ยเฮ้ยมันยากนะมันยากต้องใส่แรงๆมันไม่ได้ออกง่ายๆนะคุณนะ
ใช่
โอ้คุณเหนื่อย
แต่ว่าผู้ที่ชนะค่ะคุ้มค่าแน่นอนนะคะ
ครับ เพราะอะไรเพราะอะไร
สมมุติว่าคุณอยู่ทีมของไบรท์นะคะ
ไบจับชื่อคุณมาได้เนี่ยนะ
ถูกต้องแล้วคุณเขย่าได้เป็นผู้ชนะไบรท์จะทำการป้อนนมเปรี้ยวดัชมิลให้คุณ
อ่ะลอง
ฮะ
สาธิตว่าความพิเศษมันจะเป็นยังไง
โอเค
ใช่ไหมตัว ขอ นมเปรี้ยวดัชมิลหน่อยนี่นะฮะอยู่ด้านไหน
ด้านนี้ค่ะคุณขา
สมมติว่า พี่ก๊อตจินั้นเป็นผู้โชคดีที่
เฮ้ย
ไบรท์ได้เลือกขึ้นมา
ดิฉันเขย่าจนชนะ
คุณก็จะได้ป้อน เดี๋ยว ตอนนี้คุณก็ สมมุติว่าป้อน
มีเล่นเขินเลย เป็นอะไร
เป็นกระเทย
เฮ้ย โอเคป้อนเวลาป้อนเนี่ยตามันต้องมองตาด้วย
แบบนี้ค่ะคุณ
อันนี้คือตัวอย่าง
ใช่นี่คือตัวอย่าง
อันนี้คือรางวัลแรกที่คุณจะได้รับนะครับผ่มยังไม่
ใช